ครับสวัสดีวันนี้นะครับก็มาเจออีกแล้วนะครับกับหูฟัง ที เอ็กซ์ หนึ่ง MITHRIL นะครับวันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของสถานะไฟและก็ระบบอันดับแรกในส่วนของหูฟังเวลาเรายกหูมานะครับมันจะมีไฟแดงสลับน้ำเงินนั่นหมายความว่ามันกำลัง pairing หรือว่าหาสัญญาณบลูทูธที่จะใช้งานด้วยกันอยู่ถ้าสมมติเห็นว่ามันขึ้นเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวอ่านานๆทีกระพริบแสดงว่าอันนั้นคือการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปนะครับผมในส่วนของ Charging Shade เอ้ย Casing Charge นะครับผมในส่วนของไฟสีกระพริบอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าไฟตัวนี้จะแสดงสถานะสองแบบนะครับหนึ่งเลยถ้าเป็นสีแดงค้างก็คือการชาร์จเต็มแต่ว่ามีการกระพริบแสดงว่ามันจะบอกสถานะว่ามีแบตเท่าไหร่อันดับแรกนะครับถ้าเห็นว่ากระพริบสี่ครั้งมันจะบอกว่าคุณมีพลังงานหนึ่งร้อยถึงเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าเห็นกระพริบสามทีและตัดไปแสดงว่าคุณมีพลังงานเจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบแต่ถ้ากระพริบสองทีมันจะบอกว่าคุณมีพลังงานห้าสิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเห็นกระพริบแค่ทีเดียวมันก็จะบอกว่าคุณมีพลังงานน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในการชาร์จเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมถ้าเราชาร์จสิบนาทีนะครับมันจะใช้งานได้ทั้งหมดเก้าสิบนาทีแต่ถ้าคุณชาร์จเต็มแบบเต็มเลยนะครับผมตัวนี้ถ้าเราเล่นเกมหรือว่าเราฟังเพลงดูหนังดูคลิปก็จะอยู่ได้ประมาณห้าชั่วโมงแต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ฟังเพลงเสียบคาไว้รอรับหูฟังหรือว่า standby อื่นนะครับก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการอธิบายในส่วนของสถานะไฟของตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง MITHRIL คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผม